ที่ฉันเรียกพวกคุณทั้งสามคนมาในวันนี้เพราะว่าแม่ของพวกคุณติดหนี้พ่อฉันอยู่ห้าล้านบาท ตอนนี้แม่ของพวกคุณก็ได้เสียไปแล้วแล้วหนี้ก้อนนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
คุณว่าพวกเราสามคนเป็นหนี้พวกเราก็ต้องเชื่องั้นเหรอ ตอนนี้แม่พวกเราก็เสียไปแล้ว ไหนล่ะหลักฐานเอามาดูซิ
นี่เป็นเอกสารสัญญากู้ยืมเงินรายละเอียดระบุไว้อย่างชัดเจนขนาดนี้นี่พวกคุณคิดจะเบี้ยวหนี้ฉันงั้นเหรอ
ใบกู้ยืมมีลายเซ็นแม่จริงด้วยครับพี่
ใช่จริงๆด้วย
เจ้านายคะ บัญชีของบริษัทเราไม่มีเงินเหลือแล้วนะคะ แล้วยังมีค่าสินค้าที่ยังค้างชำระอีกหลายล็อตเลยค่ะ
ผมรู้แล้ว คุณออกไปก่อนเถอะ
ค่ะ
พี่ว่าหนี้ก้อนนี้ฟีฟ่าควรเป็นคนคืน
ผมคืนงั้นเหรอ ทำไมผมต้องเป็นคนคืนด้วย
ก็เพราะว่าตอนที่แม่อยู่แม่เขารักแกมากที่สุดไงล่ะ
วันนี้แม่เรียกพวกแกสามคนมา แม่มีเรื่องจะบอก ฟีฟ่ากำลังจะแต่งงาน แต่ฟีฟ่ายังไม่มีเรือนหอให้เจ้าสาว นบ ตูน แม่ก็เลยคิดว่า จะยกบ้านหลังนี้ให้เป็นเรือนหอฟีฟ่า
ทำไม ทำไมเราจะต้องยกบ้านหลังนี้ให้พวกเขาด้วย ผมกับพี่นกก็ไม่มีบ้านเหมือนกันนี่
ก็ตั้งแต่พ่อแกจากไป บ้านหลังนี้มันก็เป็นของแม่ แม่จะยกให้ใครมันก็เรื่องของแม่
แต่ผมไม่ยอม พวกเราก็เป็นลูกของแม่เหมือนกัน แม่ทำแบบนี้แม่คิดว่าตัวเองลำเอียงเกินไปหรือเปล่า
แกหยุดพูดนะ อย่ามาเสียงดังใส่แม่ อย่าทำให้แม่ลำบากใจ แม่พูดคำไหนคำนั้น
นี่แม่
พอเถอะตูน ไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว เดี๋ยวเราสองคน ย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้กันเถอะ
ขอบคุณมากเลยนะครับแม่ ต่อไปเนี่ย ผมจะตอบแทนบุญคุณของแม่ ให้สมกับที่แม่รักผมนะครับ
จ้ะ
ก็แค่บ้านหลังเก่าๆหลังหนึ่งผมไม่แคร์หรอก ใครอยากจะได้นะ ก็ไปเลย
ฟีฟ่า ตอนนั้นแกเป็นคนอยากได้บ้านหลังนี้ไปเป็นเรือนหอไม่ใช่เหรอ ใช่เซ ตอนนี้แกมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนี่ คงเห็นบ้านเก่าๆหลังนี้ไม่มีค่าแล้วใช่ไหม
แล้วพี่จะทำไม
พอเถอะไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว เดี๋ยวหนี้ก้อนนี้ผมจะเป็นคนใช้คืนพ่อมะนาวเอง คุณมะนาวครับเดี๋ยวคุณไปกับผม หนี้ก้อนนี้ผมจะค่อยๆใช้คืนพ่อคุณเองนะครับ
นึกไม่ถึงเลยจริงๆแม่พวกคุณคิดถูกแล้วที่ทำแบบนี้ ป้าเพิ่งเรียกหนูมามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
มะนาว ป้ากับพ่อหนูเป็นเพื่อนรักกัน แถมเรายังเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันมาตลอด ตอนนี้ป้าป่วย ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานสักเท่าไหร่ ป้ามีเรื่องหนึ่ง อยากจะรบกวนหนูได้ไหม
ได้ค่ะป้ามีเรื่องอะไรป้าบอกหนูได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจค่ะ
ในนี้มีเงินห้าล้านบาท ส่วนนี่คือเอกสารกู้ยืมเงิน เมื่อไหร่ที่ป้าจากไปแล้วอ่ะ หนูช่วยนำสองสิ่งเนี้ยไปให้ลูกชายป้าทั้งสามคน แล้วถ้าคนไหนชดใช้หนี้ให้ป้า หนูก็มอบเงินหนี้ให้คนนั้น
ได้ค่ะป้าวางใจเถอะนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้หนูจัดการเองค่ะ
ขอบใจหนูมากนะจ๊ะ
ในบัตรใบนี้มีเงินอยู่ห้าล้านบาท เงินทั้งหมดเป็นของคุณค่ะ
ไม่นะ นี่เป็นเงินมรดกของแม่เราทั้งสามคน ยังไงผมก็ต้องได้รับส่วนแบ่ง
ฟีฟ่า ที่เมื่อกี้บอกว่าต้องใช้หนี้แทนแม่แกไม่เสนอหน้า พอบอกว่าจะได้เงิน แกจะขอส่วนแบ่ง แกนี่มันหน้าด้านจริงเลยแกยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
แล้วพี่จะทำไมล่ะ
พอพอพอ นี่พวกคุณเลิกทะเลาะกันได้แล้วถ้าแม่ของพวกคุณรู้ว่าพวกคุณมาทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินแค่นี้เนี่ยท่านจะตายตาหลับได้ไง
ฟีฟ่า เงินนี้แกรับไปเถอะ แกมีความจำเป็นต้องใช้เงินก้อนนี้มากกว่าพวกเรา พี่กับพี่นพทำงานหาเช้ากินค่ำอยู่ที่บ้านนอก ปลูกผักเลี้ยงปลากินก็อยู่ได้แล้ว งั้นเงินนี้แกรับไว้ไปหมุนธุรกิจของแกแล้วกันนะ
พี่ตูนพี่นพ เงินนี้พวกพี่เก็บไว้เถอะครับ ผมก็ยังพอมีเงินอยู่บ้าง ผมขอโทษนะครับสำหรับเรื่องเมื่อกี้ที่ผมพูดออกไป ผมโดนอำนาจเงินครอบงำจนทำให้ลืมความสัมพันธ์ของพี่น้องไป
เราสามพี่น้องก็เป็นลูกของแม่เหมือนกัน ผมคิดว่าเงินนี้ ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เราควรแบ่งเงินนี้เท่าๆกันนะ
ใช่แล้วแบบนี้สิถึงเรียกว่าพี่น้องกันครอบครัวที่มีพี่น้องที่รักกันถือว่าเป็นความโชคดีของพ่อแม่เลยนะ